ปลอดประสพติงแนวคิดจำคุกพระเสพเมถุน ชี้พระสงฆ์ไม่ใช่อาชญากร ดร.ปลอดประสพสุรัสวดี อดีตรองนายกรัฐมนตรีโพสต์เฟซบุ๊กว่าจะลงโทษยังไงดี เรื่องพระเสพเมถุน ผมน่ะหวาดเสียวเหลือเกิน เมื่อได้ยินรัฐมนตรีที่ดูแลสำนักพระพุทธศาสนาให้สัมภาษณ์ว่า มีข้อเสนอจะตรากฎหมายใหม่ ที่เรียกว่าพรบคุ้มครองพระพุทธศาสนา และจะมีบทลงโทษจำคุกพระสงฆ์ที่ต้องปาราชิก เพราะเสพเมถุน มันไม่เกินไปหรือครับ คิดให้ดี พระสงฆ์ไม่ใช่อาชญากร และในสมัยพุทธกาลโทษภิกษุที่ร่วมเสพกาเมถุน ก็แค่ต้องขาดจากความเป็นพระภิกษุเท่านั้น ผมอยากให้สติกับพุทธศาสนิกชนทั้งหลาย ก่อนที่จะโมโหฉุนเฉียวว่า ท่านต้องแยกบุคคลคือพระกับหลักธรรม พระทำผิด แต่หลักธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้ายังถูกต้องเสมอ พระองค์ท่านสอนให้เชื่อและศรัทธาในธรรมและวินัย ไม่ได้สอนให้เชื่อและลุ่มหลงในบุคคล คือตัวพระอย่างที่พวกเราชอบปฏิบัติกันอยู่ ในอนาคต ผมคิดว่าต้องหาทางไม่ให้พระไม่ว่าจะอยู่ในตำแหน่งใด สัมผัสเงิน โดยเฉพาะเงินที่เป็นของวัด ส่วนเงินที่พระสงฆ์ได้รับจากการถวายเฉพาะตน ก็ต้องเปิดบัญชีพิเศษให้สามารถตรวจสอบได้ จำกัดการใช้แต่เพียงประทังชีวิตในฐานะพระ และเมื่อสึกแล้วต้องถูกทบทวนอีกครั้งว่าจะคืนให้ไปเท่าใด เพื่อการครองชีวิตอย่างสามัญสำหรับที่ประพฤติผิด เพราะฉ้อโกงเงินของวัดนั้น ก็ต้องถูกลงโทษไปตามกบินเมือง ไม่มียกเว้น ขอจบด้วยการเตือนสื่อมวลชนที่ทำข่าว อ่านข่าว มีการแสดงภาพหวาดเสียว ท่านอ่านไปทำมือทำปาก ประหนึ่งอินเสียเหลือเกิน ขอเตือนว่าท่านกำลังทำลายความเชื่อถือต่อพระพุทธศาสนานะครับ นักข่าวหญิงบางคนบุกไปตามกุฏิพระดื้อๆทั้งๆที่เขามีป้ายห้ามสตรีเข้า ที่แย่มากๆก็คือ มีรายการที่นำสีกากอล์ฟมาออกอากาศคำถามและคำตอบมันเป็นเรื่องร่วมประเวณีกันทั้งนั้น สังคมไทยจะเอากันอย่างนี้หรือครับ มันไม่สวยงามเลย หยุดทำเถิดครับ